ไส้ของมันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพินจะมาทำก่อนนะ ประกอบไปด้วยใบกุยช่ายนะคะ พินชั่งดูแล้วเนี่ยประมาณ 540 กรัมนะคะ มี น้ำมันพืชนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พินใช้เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะนะคะ พินใช้น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ พอดีมันจะได้ ละลายไวนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกลือป่นประมาณ 3 ช้อนชาค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวพินจะมา หั่นใบกุยช่ายของพินนะคะ ก็เราหั่นเป็นท่อนสั้นๆนะคะ จนหมดแต่ว่าตอน ช่วงนี้นะคะ พินจะตัดทิ้ง เพราะว่ามันจะแข็งนะคะ ทุกคนให้เราตัดช่วงนี้ทิ้งแล้วเราก็หั่นตรงนี้เป็นสั้นๆนะคะ เดี๋ยวพินจะเอาใบกุยช่ายของพินใส่ภาชนะ ไว้นะคะ แล้วก็หั่นจนหมดเลย นี่ค่ะไส้กุยช่ายพินนะคะ ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ส่วนประกอบกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะทุกคน เบกกิ้งโซดาค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ 3 ช้อนชาประมาณนี้ค่ะ พินจะกะของพินเองนะ ตามสูตรนี้ถ้าใครชอบก็ปรับ สูตรของตัวเองได้เลยนะคะ เบกกิ้งโซดาเนี่ยเวลาเราใส่เนี่ยนะคะ ก็คือ จะ ช่วยให้ผักสีสดแล้วก็ลดความ เหม็นเขียวของใบกุยช่ายได้นะคะ นี่ค่ะใบกุยช่ายของพินก็จะนิ่มประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพินก็จะเอาไป เกรอะในกระชอนนะคะ ใครมีกระชอนแบบไหนก็ใช้ได้เลยนะคะ พอดีพินมีแบบนี้นะ เราก็จะเอาไปใส่กระชอนไว้แบบนี้นะคะ จะได้ให้น้ำที่เป็นของเหลวอยู่ในนี้นะคะ เขาเกรอะออกมาเนาะ แล้วก็จะได้แห้งๆก่อนที่เราจะเอาไปห่อนะคะ พวกน้ำมันอะไรต่างๆนะ เขาก็จะ ไหลออกมาค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งนะคะ พินจะใช้แป้งข้าวเจ้า 125 กรัมนะคะ แล้วก็มีแป้งมัน 100 กรัม ตัวนี้เป็นแป้งมันนะคะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวเหนียว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำต้มสุกนะคะ 300 มิลลิลิตรค่ะ
นี่ค่ะ เขาก็จับตัวกัน ดีแล้ว เดี๋ยวพินต้องรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะมานวดกันนะ ตอนนี้นะคะ พินขออนุญาตใช้มือในการนวดแป้งนะคะ เพราะว่า แป้งเนี่ยเราจะต้องล้างมือให้สะอาดแล้วก็นวดนะ อันนี้แป้งที่พินใส่น้ำร้อนลงไปก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีส่วนประกอบอีก 3 อย่างนะคะ ที่ใช้นวดนะ นี่ค่ะนวดแป้งครั้งที่2นะคะ พินจะมีแป้งมันอีก 70 กรัมนะคะ ที่เตรียมไว้ มีน้ำมันพืช 30 กรัมนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ ประมาณ 45 กรัม เดี๋ยวเรานะคะจะค่อยๆทยอยใส่แต่ละส่วนลงไปช้าๆนะคะ ทุกคน แล้วก็นวดจนหมดนะ ให้ค่อยๆใส่นะคะ น้ำเปล่านิดนึง นวลแป้งนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆนวดนะคะ แล้วก็ทยอยใส่ทุกอย่างให้หมดเลย แป้งเนี่ยเขาจะมีความเหนียวมากๆเลยค่ะ มันจะเหมือนแบบเหนียวติดมือนะคะ ทุกคนก็เป็นธรรมดาของแป้งกุยช่ายนะคะ ที่ทุกคนก็จะมักจะประสบปัญหาเดียวกันนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะนวดเขา ทยอยใส่ทีละส่วนลงไป ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ในการนวด นี่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีความ เหนียวติดมือขึ้นมา แล้วเราก็จะใส่ส่วนประกอบทั้ง3ลงไปทีละนิดนะคะ นี่ค่ะ เขาก็เริ่มเหนียวอีกแล้วนะคะ พินก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปช่วยได้นะ นี่ค่ะ ใส่นวลแป้งนะคะ นวลแป้งเขาก็จะดูดน้ำนะ ค่อยๆช่วยให้การนวดเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะเราก็จะ นวดต่อไป นี่ค่ะแป้งทุกอย่างเขาก็จะติดมือพินมาอย่างนี้เลยนะคะมันก็จะมีความแบบเหนียวมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะติดมือมากๆด้วยนะไม่เป็นไรนะคะเราก็จะค่อยๆทยอยใส่ส่วนผสมลงไปอีกนะคะ แป้ง น้ำมันนะคะ น้ำเปล่า แล้วก็คลุกให้เข้ากันอีกนะคะนวดไปจน ทุกอย่างหมดนะ ตอนนี้นะคะแป้งของพินเนี่ยก็ยังแฉะอยู่นะยังเหนียว ขั้นตอนนี้นะคะก็จะค่อนข้างยากที่สุดนะคะในการทำกุยช่ายนะทุกคนก็ให้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะเราสามารถที่จะเพิ่มแป้งมันลงไปได้อีกนะคะค่อยๆทยอยเพิ่มนะ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือแป้งที่พินนวดได้นะคะแล้วก็พินก็โรยนวลแป้งมันลงไปด้วยนะคะมันจะได้ไม่ติดนะทุกคน ทาน้ำมันกระเทียมเจียวลงไปที่ซึ้งที่เราจะนึ่งนะคะใครมีใบตองนะก็ฉีกนะคะเป็นเส้นๆแล้วก็เอาวางได้นะแล้วก็เพื่อให้ไอน้ำมันทะลุถึงได้แต่พินไม่มีใบตองนะคะพินก็ใช้น้ำมันกระเทียมเจียวนะทาลงไป ที่ซึ้งนึ่งได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นกุยช่ายกันนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นส่วนประกอบที่พินจะใช้ในการ คลึงแป้งนะคะนี่ก็คือกุยช่ายที่เรา พักไว้นะคะมันก็จะมีความแห้งแล้วนะ น้ำมันอะไรต่างๆก็ไหลออกมานะคะผ่านตะแกรงก็สามารถนำไปทำไส้กุยช่ายได้แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะพินก็จะแบ่งแป้งออกมานะคะ ทำเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ก็คือ ใช้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็ คลุกนวลแป้งไปนะคะมันจะได้ ไม่ติดนะทุกคน พินก็จะใช้วิธีนี้นะคะ ในการคลึงแป้งใครมีไม้ทับกล้วยนะคะก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะเราก็จะใส่ไส้ลงไปนะคะประมาณ1ช้อนนะคะ แล้วเราก็จะห่อ ใครห่อแบบเป็นซาลาเปาได้ก็ห่อได้เลยนะคะตามที่เราสะดวกเลยนะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปวางบนซึ้งนึ่งได้เลยนะคะ นี่ค่ะ พินก็ ห่อธรรมดาเลยนะคะ ก็แล้วแต่ จะห่อสวยหรือไม่สวยยังไงก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะคะ มันก็จะออกมาโอเคนะ หลังนึ่งเสร็จแล้วอะค่ะ ใครทำเป็นสไตล์แบบ ซาลาเปาก็ได้ค่ะ แต่พินห่อประมาณนี้ แล้วเราก็จับคว่ำนะคะ ใส่บนที่นึ่งนะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ พินก็คลุกนวลแป้งนิดนึง แล้วก็คลึงเบาๆ ไม่ต้องถึงกับบางมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราหลังนึ่งแล้วเนี่ย เขาก็จะ บางลงนะคะ แป้งเขาก็จะมีความใสขึ้น นี่ค่ะ พินก็ตักประมาณสัก1ช้อนนะคะ แล้วก็จับห่อได้เลย ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องทำยาก แค่ปิดมิดๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้มน้ำนะคะ จะได้นึ่ง พอน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากุยช่ายมานึ่ง 5 นาทีค่ะ ไปนึ่งเลยนะ กุยช่ายนึ่งของพินก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพินก็จะดับไฟเลยนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทาน้ำมันบนหน้าของกุยช่ายนะคะ นี่ค่ะ เวลานึ่งก็อย่าวางให้ติดกันนะคะ พอดีของพินมันมีเศษอยู่ชิ้นหนึ่งพินก็เลยต้องจับเบียดเบียดนะ ไม่งั้นมันก็จะต้องใช้ซึ้งที่3นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพินก็จะมาทาน้ำมันนะ ผิวเขาจะได้ไม่แห้งจนเกินไปค่ะ นี่ก็อีกถาดหนึ่ง อันนี้พินจะทำแป้งค่อนข้างหนาหน่อยอันนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีผิวแตกๆบ้างข้างบนนะ พินก็เลยทำหนานิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าแป้งเหนียวนุ่มมากๆ พินลองสัมผัสดูแล้วนะมันนุ่มนะคะ เดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มกุยช่ายกันนะคะ พินจะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำไปสัก2ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ประมาณ5ช้อนโต๊ะค่ะ
วันนี้นะคะพินใช้ซีอิ๊วดำหวานแล้วนะคะ พินก็เลยไม่ใส่น้ำตาลนะคะสำหรับคนที่ใช้เป็นซีอิ๊วดำอย่างเดียวเนี่ยสามารถใส่น้ำตาลทรายได้ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะตามชอบนะคะ
ตั้งไฟอ่อนเคี่ยวนะคะ แล้วก็พินจะใส่ พริกแดงสับนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบกระเทียมสับก็ใส่ไปได้นะ แต่พินไม่ได้ใส่นะคะ ใส่เกลือป่น1ช้อนชาค่ะ ของพินก็พอดีแล้ว เดี๋ยวพินก็จะปิดแก๊สนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพินจะใส่พริกแดงลงไป ก็ซอสกุยช่ายของพินก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองไปปรับดูนะคะ ใครทำมากทำน้อยก็เอาตามความชอบใจเลยนะคะ นี่ก็เป็นซอสสูตรที่อร่อยแล้วนะ ใครชอบเอาไปจี่ในกระทะนิดนึงก็ได้นะคะ พินใช้น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ทาลงไปที่กระทะแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาจี่นะคะ เหนียวนุ่มนะคะ เหนียวนุ่มมากๆเลยทุกคน แป้งเหนียวค่ะ ดีค่ะ
และสำหรับวันนี้พินขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้พินฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ